การตั้งค่ามือถือ Android ให้ลื่นโดยที่ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มใดๆทั้งสิ้น มีจริงหรือเปล่า มีสิครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ ผมก็ J9 ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ J9 Channel นะครับผม มือถือ Android เราโอ้โห โคตรหน่วงโคตรค้างนะฮะ มีปัญหาจะโหลดแอป โอ้โห เคลียร์นู่นเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ วันนี้นะครับผม ผมมีวิธีง่ายๆ ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มแม้แต่แอปเดียวเลยครับผม ใช้เพียวๆในเครื่องล้วนๆนะฮะทำให้เครื่องของคุณเร็วขึ้น ตอบสนองได้ดีขึ้น <laughs> อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ง่ายๆครับผม รอก่อนอ่าท่านใดนะครับผมตอนนี้กำลังหาซื้อสมาร์ทวอทช์หรือ gadget หรือมือถือต่างๆนะครับ อย่าลืมแวะมาที่ร้าน J9 ทุกสาขานะฮะใกล้บ้านคุณหรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไนน์ โฟน และ Facebook J9 Phone นะครับเรามีบริการส่งฟรีให้ท่านทั่วประเทศเลยครับผมอ่านะครับผมสำหรับมือถือ Android ที่ใช้แล้วค้างข้อมูลเยอะๆนะครับผมวันนี้นะครับผมมีวิธีในการทำให้มือถือของคุณลื่นขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแถมไม่ต้องโหลดแอปเคลียร์โน่นเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ให้มันเยอะให้มันเปลืองความจำครับอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามันทำยังไงกันบ้างอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปเลยฮะ อ่านะครับสำหรับมือถือ Android นะครับผม เอาวิธีของผมไปทำได้นะครับสามารถทำได้ทุกรุ่นนะครับวิธีง่ายๆนะครับผมให้เราเข้าในตั้งค่าครับปั๊บก็ให้นะฮะเราไปที่ประโยคที่เกี่ยวกับโทรศัพท์เลยฮะกดเข้าไปนะครับผมจากนั้นนะฮะให้เรากดตรงเวอร์ชันนะครับหรือรุ่นอื่นเขียนว่าหมายเลขบิวนั่นเองให้เรากดค้างไว้ครับ กดกดกดย้ำย้ำไปย้ำย้ำไปเรื่อยๆครับจนขึ้นว่าคุณได้เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับผม ขั้นเทพใช่ไหมฮะไปเลยครับทีนี้หาคำว่านักพัฒนาเอ้ยไม่ใช่ครับล้อเล่นฮะ <laughs> ตัวเลือกโหมดนักพัฒนาครับหรือว่าบางคนนะครับก็เป็นโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นั่นเองนะฮะกดเข้าไปเลยครับกดจึ๊กเข้าไปให้นะครับ จากนั้นนะครับ <laughs> ให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆครับอ่า เปิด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  มาอยู่ในโหมดของการวาดนั่นเองนะฮะเห็นด้านบนไหมครับนี่ครับ ตัวสำคัญจะอยู่ตรงนี้เลยครับผมขนาดหน้าต่างภาพความเคลื่อนไหวนั่นเองนะฮะให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับเขาจะมีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะเลยว่าเฮ้ยเราจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าตั้งค่าจากโรงงานมาเนี่ยภาพเคลื่อนไหวในการซูมนะครับ หนึ่งเอ็กซ์ นั่นเองหรือคูณหนึ่งนั่นเองนะครับเราจะไม่ใช้คูณหนึ่งนะฮะเพราะว่าคูณหนึ่งแล้วมันค้างเอ้ยมันหน่วงมันไม่ได้ว่ะเอ้ยต้องเอาให้เร็วกว่านั้นต้องกดนะครับ ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ หรือ ศูนย์จุดห้า คูณไปนั่นเองนะครับผมจากนั้นให้เรามาดูนะครับอัตราการสลับภาพเคลื่อนไหวด้านล่างนะครับประโยคด้านล่างให้เราแตะไปหนึ่งครั้งครับอ่านะครับเลือกเหมือนกันเลยครับผมถ้าอยากให้เร็วก็ต้องเลือก ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับผม โหมดนี้นะครับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นี่ปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าทางของค่ายมือถือต่างๆนะครับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆนะฮะเขาได้ใส่มาให้เราปรับแต่งได้นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเครื่องเราจะพังอะไรหรือเปล่าอ่ะนะครับเราปรับแต่งไปสองข้อแล้วนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมถ้าอยากให้เครื่องเราเร็วกว่าเดิมนะฮะเร็วมากๆเลยครับ มาตรงนี้ครับผม มาที่นะครับประโยคใหญ่เลยนะฮะแอปนะครับผมจากนั้นนะครับจะมีประโยคอยู่ด้านล่างนะครับไม่ต้องเก็บกิจกรรมนะครับถ้าเกิดว่าเราปิดเนี่ยฮะเวลาเราเล่น Facebook และอยากสลับไปไลน์เราก็สามารถสลับได้นะครับผมแต่ข้อมูลในในการเก็บข้อมูลระหว่างแอปนะครับผมก็ยังมีอยู่เอ้ยเครื่องอาจจะค้างหรือเปล่าหรืออาจจะช้าหรือเปล่านะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราติ๊กเปิดปุ๊บ ข้อมูลตรงนี้นะครับเหมือนเราเล่น Facebook แล้วเราอยากสลับไปไลน์นะครับไม่สามารถสลับไปได้นะครับเพราะว่าข้อมูลจะล้างอัตโนมัตินะครับทำให้แรมของเรานะครับประมวลผลได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ส่วนตัวผมเองอ่ะผมปิดดีกว่านะครับไม่ต้องเปิดเพราะเราใช้แอปอยู่สองแอปสามแอปสี่แอปตลอดอยู่แล้วนะครับเราเปิดแค่ ตัวของขนาดหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะครับผมแล้วก็อัตราการสลับภาพเคลื่อนไหวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเห็นไหมฮะนี่ฮะฟืดฟาดฟืดฟาดเลยไหมครับ รันนะครับกดเข้าไปนะครับผมกดอะไรก็แล้วแต่นะฮะนี่เห็นไหมครับสลับหน้าต่างออกอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่ครับอันนี้ผมเปิดแล้วนะฮะผมเปิดเรียบร้อยนะครับดูนะครับอ่ะผมกดเข้าให้ดูประโยคไกลๆนะครับกดเข้าไปอ่ะเห็นไหมครับนี่ฮะ ดูจากการสัมผัสนะครับผมนี่นะฮะ เร็วหรือเปล่าให้ดูด้วยตานะครับนี่ฮะกดออกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะทีนี้ผมปิดนะฮะ ผมมาปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ดูเลยนะครับ อ่ะปึ๊บผมปิดเลยทั้งรุ่นเลยฮะ ดูครับเห็นไหมฮะแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับให้สังเกตหน้าจอของผมนะครับ ก่อนที่เราเปิดอยู่นะครับผมหน้าต่างจะสลับอย่างเร็วมากๆนะครับแต่พอเราปิดปุ๊บเห็นไหมฮะ อย่างเตาเลยครับ อ่านะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับผมรับรองว่าไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มใดๆนะครับผมมีอยู่ในตัวเครื่องเราแล้วนะครับผมเข้าง่ายๆครับตั้งค่านะครับหรือเกี่ยวกับโทรศัพท์นั่นเองนะฮะจากนั้นให้กดหมายเลขเวอร์ชันหรือบางเครื่องเขียนว่าหมายเลขบิวย้ำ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 นะครับผมจนขึ้นคำว่าคุณได้เป็นนะครับนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับผมจากนั้นนะฮะ ให้เรามาที่ตั้งค่าเพิ่มเติมให้มาหาคำว่านะครับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผมให้เจอจากนั้นก็ไปเปิดตามที่ผมบอกได้เลยครับแค่นี้ครับตัวเครื่องของคุณก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมไม่มีผลข้างเคียงเลยครับผมก็ไปลองทำกันดูนะฮะ อ่านะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีของผมนะครับ ง่ายๆครับทำตามขั้นตอนที่ผมบอกเลยอ่าง่ายๆเลยนะครับ แค่นี้ครับก็ทำให้มือถือของคุณนะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิม และใช้งานการตอบสนองได้เร็วขึ้นกว่าเดิม แถมประหยัดแบตอีกด้วยอ่า ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มใดๆนะครับผมไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในตัวเครื่องเพียวๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมดูคลิปผมแล้วไปทำกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ